แล้วบอลมันย้อนออกไปครับ สัญญาณเป่าให้เริ่มเล่นขึ้นมาใหม่ครับให้กับทางด้านไกลข้อสิงโตเห็นมันล่าครับเงยหน้ามองขึ้นมาจากทางด้านไพรัตทองนาครับปาโตมาทางด้านสายยันเจนจบครับมีสัญญาณการจับฟาวครับจากลูกพินิจได้จากประกรณ์ศรีจุมศิลป์ครับ ท้ายที่สุดแล้วครับกับการแข่งขันใน จี ซี คลาสสิกครับครับสนามลานปูนสเตเดียมแห่งนี้ครับไม่ว่าผลจะจบเช่นไรครับรู้แพ้รู้ชนะและก็รู้อภัยใช้จริงแล้วก็ได้มาซึ่งมิตรภาพครับหักข้อย้อนขึ้นมาครับมีสัญญาณตีมือครับให้คิกอินให้กับทางด้านไกลข้อสิงโตเห็นมันล่าครับก็จะมีการนับสี่วิตลอดด้วยครับทางด้านคิกอินจากเท้าครับย้อนคืนมาเดอะเฟรมพุทธวัฒน์ชัยนะป่าเข้ามาจุดนบแล้วก็เฮ้ย เหลี่ยมเท้าซ้ายตรงนี้ครับแม่บอลมันย้อนกระดกกระดอนออกมาครับ ปาโต้เข้ามาเก็บได้ครับย้อนคืนกลับมาครับเอาชุนระหว่างใจเบิร์นบอลคืนทันทีครับยังไม่เปิดยังไม่แจกยังไม่จ่ายยังไม่สับยังไม่ซองโยกโยโหลดึงคึงไว้ครับเอาแล้วครับต้องบอกว่าคู่นี้หนึ่งคู่ที่น่าจับตามองทีเดียวครับกับสิบห้าทีแรกช่วงคือแวนแรกของการแข่งขันครับวิ่งให้สุดหยุดที่สัญญาณเสียงนกหวีดหกสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันครับถ้าคุณไม่สู้คุณไม่มีชนะครับใช้โมเมนตัมบางเหลี่ยมได้แม่พยายามที่จะฉกแล้วไปต่อครับผมย้อนหนีออกมาครับด้านวินัยประมวลพัฒน์ครับแหวกสกัดยัดมาไปต่อโอ้ยขวาโค้งจากด้าน เดอะชิคเก้นครับสายยันเจนจบครับ
โอ้ย
ทิกอินเดินเครื่องขึ้นมาใหม่ครับด้านโอลิฟินไอโฟสี่ครับขุนทางด้านของนันทัพกระทิงนี่นะบอกว่าจากใบชื่อนี่ต้องบอกว่าประสบการณ์เหลือล้นดูหลายเหมือนกันครับด้านการค่อยก็ไม่กลัวครับสูงเดียวเม็ดเดียวครับไม่ว่าจะยิ่งยักษ์ยากขนาดไหนแล้วก็เกิดขึ้นได้ครับปาโต้โยกขึ้นมาแทงยาวๆย้อนกลับมาลองใบกุชิปขึ้นไปฝ่ายเหลี่ยมเท้าขวาอย่างอรชุนระหว่างใจครับ สนามมันจะแลดูเล็กครับแต่ต้องบอกได้เลยว่าทำไมฟิตจริงนะบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันครับกับลานปูนสเตเดียมหรือว่ารายการดีซีคลาสสิกตรงนี้ครับ ฝาฟาคอย้อนคืนมาในมันเป้าก็เดอะเฟรมเรือชนะครับเกี่ยวขยับเก็บไม่ติดเท้าครับโยกสับซ้ายปาดสับขวาปาดเข้ามาวัตถุสวยเจอด่านสกัดครับสัญญาณมือได้จาปกรณ์ศรียุ่มสินครับให้คิกอินกับด้านโอลิฟินไอโฟเอฟซีกระทิงสว่างครับปาโต้โยกมาเอาชุนสว่างใจแกะมาฝั่งขวาเลยทีเดียวครับและเราบอกว่าสนามเล็กๆอย่างนี้ครับจะ fix ตำแหน่งของตัวเองมากไม่ได้ต้องเล่นแบบฟรีสไตล์ด้วยครับขึ้นได้ลงได้รับได้ลุกได้ในคนเดียวครับอยู่ที่ฟรีสไตล์ครับปาโต้โยกเข้ามาครับสเต็ปเท้าดีจากปีกปองวัชรวงศ์สิงห์ครับเปิดคืนย้อนขยับกลับขึ้นมาแกะมาสายันเจจบลากจี้เลยเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้เราบอกว่าติดตะข่ายนึกว่าเราบอกสไปเดอร์แมนเลยครับ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมฮะ
จังหวะห้าสิบห้าสิบก็มีน้ำใจนักกีฬาต่อกันนะครับพี่ๆน้องๆครับขอบคุณมากครับ
วันนี้อยู่กับแมวชัยครับ เกิดอะไรขึ้น
รอสัญญาณจากทางด้านอาจารย์กองศรียุศรีเนี่ยตีกลับมาสู่เกมแล้วครับจากเหลี่ยมเท้าขวากระชากหนีจากทางด้านสายยันเจนจบครับทางด้านผู้เล่นหมายเลขสี่ครับ
โอ้โห เข้าไปในเขตนะทุกคน
จากการนำเบอร์ของทางด้านกางเกงของทางด้านการข้อสิงโตแห่งมลาผ่านเข้ามาโอลิมปิกไอโฟเอฟซีครับโดนนวดกันหนักเหมือนกันครับ คิกอินเดลโต้ขึ้นมาใหม่ครับทางด้านการคอสิงโตแห่งมลาก็ไล่จะเสียงป่าครับพลิกก็จะไปต่อไม่รอดครับ
ฝ่ายทีมจะยิงโดยเจ้าอาม
ย้อนสอนกลับมาเซนเตอร์ฮาล์ฟสุดท้ายครับเก็บเล่นได้เชื่อมในกลางครับเดอะเฟเวอร์ชนะขยับกลับขึ้นมาครับเชื่อมเท้าสวยโยกมาสายยันจะจบว่า
ปั่นโค้งๆไปตรงนี้เป็นประตูเปล่า
บล็อกไว้ได้จากอชุนสว่างใจครับ
โอ้โหชนเสานะทุกคน
ใช้ทางด้าน โมเมนตัมสายย่อบล็อกไว้ได้ครับลูกเกมก็ค่อนข้างที่จะเร็วนิดหนึ่งครับกาครึ่งละสิบห้าทีครับรีบต้องบอกว่ารีบเจาะยิงใส่ตะกอกันไว้ให้ดีแล้วปาดเข้ามาโอ้ย โอ้แล้วบอกว่าคัดแบ็คแทงขึ้นมาบอลแล้วมีสัญญาณจากท่านอาจารย์สินเนี่ยจะมีการขยับโกให้ตรงเส้นครับ เปลี่ยนได้ตลอดเลยครับ เปลี่ยนได้ตลอดเลยครับ หางโต้ขึ้นมาครับในหอมไม่ไหวเตะกันได้ครับย้อนขึ้นก้ลับมาเชื่อมติดเท้าแทงยาวๆก็พัดลงเข้าของเก็บบอลได้จะเป็นวิทยานะยัดมาแม่
โอ
เบิ้ลต่อแล้วต้องบอกว่าจังหวะเบิ้ลฝากไปจากวชิรพงศ์สุรสิงห์ปิงปองครับ